ทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการไม่นี่ก็เฮกันเลยและพี่เบาเกลียงนะ
อืม ครับ
เพราะว่าจะมีการปรับท่านเงินเดือนให้นั่นเองนะคะ โดยมติครม.ค่ะ ก็มีการเห็นชอบหลักการปรับเงินเดือนข้าราชการบรรจุไม่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอปรับแล้วค่ะ
อืม
ทีนี้เงินเดือนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน ส่วนข้าราชการที่ว่าทำอยู่ก้อนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงระดับ สี่แปด เนี่ยก็จะมีการปรับท่านเงินเดือนสูงว่าข้าราชการจบไหมแต่ว่าเรื่องนี้จะไปเริ่มกันพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าที่จะมาถึงนี้แหละค่ะ สำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการตามมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะแรกวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะก็มีการเห็นชอบค่ะในการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเสนอก็มีเป้าหมายการปรับฐานเงินเดือนนะคะเป็นเงินเดือนไม่นะแล้วก็รายได้ต่างๆให้กับคนที่จบวุฒิการศึกษาในระดับปวช ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกที่บรรจุเข้ารับราชการไม่ค่ะโดยในการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการในครั้งนี้จะมีผลทันทีนะในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือปีหน้าโดยใช้งบประมาณรวม หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะเข้าแบ่งพันนี้ค่ะก็คือแบ่งเป็นในปีแรกเนี่ยก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทและก็ปีที่สองค่ะก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินอยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะแต่ว่าในการดำเนินการในปีงบแรกก็คือปีหน้าเนี่ยยังไม่สามารถดำเนินการได้นะดังนั้นวงเงินที่ใช้จริงค่ะก็อยู่ที่แค่ห้าเดือนเท่านั้นส่วนงบประมาณช่วยในเรื่องของเงินค่าครองชีพชั่วคราวค่ะก็ตั้งงบเอาไว้ปีละไม่เกิน
อืม
สามพัน ล้านบาทค่ะ
ครับสำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพให้พ้นถึงแนวคิดปรับอัตราเงินเดือนข้าราชการครั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงอัตราค่าแรงขั้นต่ำสอดคล้องกับ ตลาดแรงงานเอกชนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยรับนักศึกษาจบไม่และปริญญาตรีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ บาทจึงปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการนะครับเพื่อรักษาคนเก่งคนดีในระบบราชการควบคู่การลดขนาดของกำลังคนภาครัฐปัจจุบันเนี่ยบวกงบประมาณค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของงบประมาณซึ่งการปรับขึ้นเงินเดือนครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อยู่ก็เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับเราฟังเสียงข้าราชการกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจแทนข้าราชการทั่วประเทศนะคะเพราะว่าข้าราชการบรรจุใหม่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนที่สตาร์ทอ่ะอาจจะไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั่วไปการที่รัฐบาลเล็งเห็นตรงนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็ในฐานะที่เราเข้ามาเป็นข้าราชการแล้วเนี่ยค่ะเราก็เต็มที่อยู่แล้วกับในการช่วยเหลือประชาชนและการที่รัฐบาลเล็งเห็นว่าเรื่องขึ้นเงินเดือนให้ตรงนี้ค่ะรู้สึกเป็นกำลังใจแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่าได้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ